ยามแลงทุกคนเด้อพี่น้อง มาตำแจ่วคือเก่ามื้อนี้ก็เลย บ่หลายพี่น้อง ใส่พริก ต้นหอมผักชี ตำแจ่วแบบบ้านๆ แบบบ่มีกินเลยพี่น้อง เอ้า แล้วก็ตำบาดนี้ ตำพี่น้อง ตำให้ต้นหอมแรกๆ มันก็เรียกว่าตำแจ่ว มันเป็นน้ำจิ้มนี่พี่น้อง โอ้ เทน้ำ กับผักลวก ผักลวก ไข่ต้ม ต้มสองใบ ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็ไปเติมน้ำปลา ผงนัว ใส่หลาย ใส่หลาย ใส่น้อย ใส่น้อย มันว่าหรอก ตำต่อพี่น้อง โอ้ โห ครับ อันนี้เป็นลวกเห็ด เห็ดหูหนู เห็ดลาวบ้านข้อยเลย เอิ้นผัก เห็ดกระตั้น ตำให้แรกๆ เลย คล้ายคือป่นปลาเลยนะ เติมน้ำปลาพี่น้อง เอาใส่เกลือหน่อยนึง ปลาก็ใส่หลาย ใส่ปลาร้านำ เติมปลาร้าลงไป ใส่หลาย ใส่หลาย ใส่หน่อย ใส่หน่อย เอาฝีมือเด้อบัดนี้เด้อ หน้าตาแจ่วเห็นบ่ ตากล้องเบิ่งใกล้นี่ น้ำพริกแบบตำแบบธรรมชาติ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ชิมก่อน น่าจะได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาตักใส่ถ้วยก่อนนี่ ตักกันไปเลย เอาไปก่อนนะ เอาพี่น้อง ตักใส่ถ้วยได้บัดนี้ โอ้ย ใส่ปลาปิ้งกับจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดอะนะ เดี๋ยวพี่น้อง สูตรนี้ต้องตำเมี่ยงเข้าอีกเด้อ ลองหนึ่ง นี่เอาเพิ่มสีสันเข้า ใส่ตำด้วยน้ำพริก ตำใส่แจ่ว เพิ่มคือกันเนาะ บ้านเฮาเด้อแจ่ว เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมรับประทาน
กินให้เบิ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีน้ำพริก แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ตำข้าวใส่น้ำพริก สีมันจะออกเหลืองๆ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหูหนู ผักลวก สำหรับเมนูวันนี้พี่น้อง ก็ขอส่ำนี้เลยพี่น้อง เพราะว่ายังหลาย หิวแล้ว ขอตัวพี่น้องลาไปก่อน สวัสดีครับ